เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลยิ่งนพรัตนราชวราภรณ์ จัดเป็นเครื่องราชที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่องค์รัชกาลที่สี่ได้สร้างให้เครื่องจากเดิมที่เป็นเครื่องประกอบอิสริยยศจากโบราณมาเป็นตัวเครื่องราชอย่างเช่นปัจจุบัน โดยสมัยอยุธยาเราเรียกว่าสังวาลพนพ พอมาถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านได้สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น เรียกว่าสายสังวาลนพรัตนวราภรณ์ ก็จะสังวาลแฝดเป็นดอก ใช้อัญมณีเก้าอย่าง เรียงสลับกันประกอบด้วย เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน ไพลิน มุกดา เพพาย ไพฑูรย์ โดยจะใส่เฉพาะพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งอัญมณีมงคลเก้าอย่าง จะเป็นค่านิยมในภูมิภาคแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ซึ่งพอมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่ สยามเปิดสัมพันธ์กับชาติตะวันตก พระองค์ก็ได้เอาดาราทั้งเก้ามาสร้างเป็นเครื่องราชนพรัตนราชวราภรณ์ โดยสีของสายสะพายเป็นสีนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เป็นสีตัวแทนของความมงคล พอมาถึงรัชกาลที่ห้าท่านก็ปรับก็กลายเป็นนพรัตนราชวราภรณ์ที่เราคุ้นเคยในสมัยปัจจุบัน ก็จะมีตรามหานพรัตน์ มีดวงดารา และก็แหวนที่ใส่นิ้วชี้ข้างขวา โดยเครื่องราชนพรัตนราชวราภรณ์จะมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะ มีมาตรฐานในการพระราชทานสูง ซึ่งสามัญชนบุคคลธรรมดาที่ทำคุณงามความดีก็เคยได้รับ ซึ่งนอกจากจำนวนสำรับที่น้อยแล้ว ข้อกำหนดอีกอย่างก็คือ จะต้องนับถือศาสนาพุทธเท่านั้น และต้องแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และนอกจากการให้บุคคลแล้ว ก็จะถวายพระพุทธรูปเพื่อเป็นพุทธบูชาที่พระมหากษัตริย์ทรงศรัทธา ซึ่งในปัจจุบันมีลำดับเกียรติเป็นลำดับที่สาม โดยมีข้อกำหนดการประดับเครื่องราชนพรัตนราชวราภรณ์จะใส่ในงานมงคลเท่านั้น อย่างที่สังเกตงานพระศพจะไม่ใส่ดารานพรัตน์ จะเปลี่ยนเป็นใส่ดาราตระกูลอื่น จะไม่ใส่ดารามงคลในงานอวมงคลเด็ดขาด